สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงเวลาข่าว กลับมาติดตามทุกกิจกรรมที่จะมีขึ้นในรั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ กับ What's Happened CMRU โดยงานประชาสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะมีข่าวโครงการสัมมนา จากนักศึกษา แขนงวิชาวารสารสนเทศ สาขาวิชานิเทศศาสตร์ คณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ขอเชิญชวนผู้ที่สนใจเข้าร่วมการสัมมนาในหัวข้อ ฉันดังเพราะฉันเขียน โดยผู้เขียนนวนิยายดาวเกี้ยวเดือนค่ะ แขนงวิชาวารสารสนเทศ สาขาวิชานิเทศศาสตร์ คณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ กำหนดจัดสัมมนาในหัวข้อ ฉันดังเพราะฉันเขียน ในวันศุกร์ที่ 4 ตุลาคม 2556 เวลา 13 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา ณ ห้องประชุมเอื้องไอยเรศ ชั้น 5 อาคาร 19 คณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ โดยได้รับเกียรติจากคุณจันยวี สมปรีดา นักเขียนชื่อดัง เจ้าของนามปากกา รอมแพง และจอมนาง ให้เกียรติเป็นวิทยากรถ่ายทอดความรู้ เกี่ยวกับเรื่องของงานเขียน ผลงานของคุณจันยวีสมปรีดา ที่กำลังโด่งดังคือ นวนิยายเรื่องดาวเกี้ยวเดือน ซึ่งถูกนำมาสร้างเป็นละคร และกำลังได้รับความนิยมในขณะนี้ จึงขอเชิญชวนผู้ที่สนใจ ร่วมงานสัมมนา ฉันดังเพราะฉันเขียน ในวันศุกร์ที่ 4 ตุลาคม 2556 เวลา 13 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา ณ ห้องเอื้องไอยเรศ อาคาร 19 ชั้น 5 มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ผู้สนใจสามารถสำรองที่นั่งได้ที่คุณสุขกนกทองสุข หมายเลขโทรศัพท์ติดต่อ 084 687 6581 โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ สำหรับหน่วยงานใดที่ต้องการฝากข่าวประชาสัมพันธ์ สามารถแจ้งเข้ามาได้นะคะ ที่งานประชาสัมพันธ์กองกลาง สำนักงานอธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ที่หมายเลขโทรศัพท์ 053-885-395 ถึง 7 นะคะสำหรับในวันนี้หมดเวลาของรายการ What's Happened CMRU ลงแล้วค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารต่างๆ ของทางมหาวิทยาลัย ได้ทางสถานีโทรทัศน์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ CMRU TV นะคะ หรือสามารถรับชมรายการย้อนหลัง เพียงพิมพ์ค้นหาคำว่า What's Happened CMRU ที่ www.youtube.com นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ